ยืนยันแน่นอนนะครับแน่นอนแล้วกลับแล้วนะครับ
ด้วยซ้ายมือของเวที เปิดทางด้วยแกนนำกำลังเข้ามาแล้วนะครับเปิดทางด้วยคนขับรถที่มีกองวง นะครับวาเลนไทน์
เอาแกนนำของเรามาแล้วแต่ละคนแต่ละคน นะครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เอา เอาเอาทางนี้ดังกว่าครับ
มีธงชาติ
เดี๋ยวแล้วพี่กรณ์ปิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ
ให้ลงมาก่อนนะครับที่อยู่ข้างบนรถครับ อ่าเดี๋ยวพการลงมาก่อนครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีเท่านั้น ท่านต้องคืนไทยคม ออกมา ไม่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของท่าน
ไปไป ไปไป ไปมาไปมาไป
ไม่ต้องแยกแยะด้วย ท่านออกไป
เรียกเขาไป
เดินเลย อย่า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 เดิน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 
เฮ้ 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 พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเลย ทางน้ำลงเลยทางน้ำทางน้ำลง ทางน้ำลงเลยลงน้ำลงน้ำลงน้ำเลย ลงน้ำลงน้ำ เติมเข้าไปเติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมเข้าไป เติมเข้าไปเนี่ยเข้าไป เติมเข้าไปเติมเข้าไป เติมเข้าไป ทางน้ำลง น้ำลงน้ำลงน้ำเลยลงน้ำลงน้ำลงน้ำเลย น้ำจะไป น้ำเดินเข้าไป ด่านรั้วปูน ด่านรั้วปูนเดินเข้าไป ด่านรั้วปูน
ไม่เดินถอยไปรถจะเคลื่อน รถเคลื่อนไปรถเคลื่อนไป ไปเคลื่อนรถไป
เดินเข้าไป ด้านกำแพงปูนเดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไป อย่าทำร้ายคนอย่าฆ่าประชาชน ทหารวางโล่ถอดเสื้อออกไม่ใส่เสื้อแดง เอาเอากระดาษ ถ้าห้ามถ้าห้าม เอาผ้ามาห้ามเลือดหน่อย ผ้ามาห้ามเลือดหน่อย ทหารตีประชาชน ทหารตีประชาชน อย่าฆ่าประชาชน มาที่รถเวทีใหญ่ รถพยาบาล รถพยาบาล อย่าฆ่าประชาชน อย่าฆ่าประชาชน รถพยาบาล มาเร็ว รถพยาบาลอย่ามุงอย่ามุงให้ถอยไปอย่ามุงอย่ามุงถอยไปถอยไปเลย ถอยไปเลยถอยไปเลย อย่ามุงอย่ามุง เดินไป ขออาสาสมัครคนไหนหนักช่วยนำส่งพยาบาลก่อน ช่วยนำส่งพยาบาลก่อน
มาน้ำนานเรือเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับเอาปืนตกตกได้มาที่น้องตัวเอง ปืนตกตกได้เลย
ตกใจตกใจของดีนี่หว่า ตองขนาดเก้าลูกเบอร์ที่สอง มันไม่ไปแล้วลุงลูกไม่มีเซฟแล้ว